ไปแบบต่อเนื่องนะลูกค้าอยากเปิดให้ดูหลายๆงาน
ไปแบบ non stop
non stop
ไปแบบ non stop
นอนนอน นันเดินนัน ผีเดินนัน
โปโลชายเบอร์3รหัส134ดอกจันดอกจันนะคะรุ่นนี้
หมีนานา
เบอร์3นะคะราคาก็ย่อมยาวเบอร์3บอกเลยว่า อันเนี้ยซื้อง่ายขายคล่องแน่นอนตัวนี้
โอ้โหดูหน้าอย่างนี้
หน้าเนี่ยเหมือนหมีบนป้ายเลยตอนเนี้ย ลูกค้า
หมีที่ดีต้องเป็นหมีเหลืองนะคะลูกค้า
ค่ะ ผู้บริหารไม่อยู่เราไปโพสมาโลนกันหมดแล้วตอนนี้
I gotta pay my phone
ผู้บริหารอยู่คอนเสิร์ต
คนมารอเขามา
ผู้บริหารไปคอนเสิร์ตโพสมาโลนหมดแล้ว
คนมาโลนเขามาซิงรังสิตอ่ะพี่
จะมาไหมอะไปเลย อ่ะ
อันนี้เบอร์3เดี๋ยวเรามาดู
เบอร์สามเบอร์สาม
ใกล้ๆนิดนึงนะลูกค้าเดี๋ยวพลอยกระเถิบให้ดูอ่ะจะได้เห็นนะเพราะว่าเบอร์1อ่ะเขาจัวจัวโอ้โหจัวจัวไอแนนหายห้องแนนดูเบอร์อะไร เอาอีกแล้วไอ้เรื่องอีกแล้ว
โอ้ย ลูกค้า งานแบรนด์งานแบรนด์นะคะงานแบรนด์
ไล่ออกสิ
น้องมองข้าม
เจอแบรนด์แล้วโยนทิ้งเนี่ย
น้องมองข้าม
โอ้ย
ต้องบอกว่าเบอร์สามสเปคผ้ามันสีอะไรเงี้ยมันจะ drop กว่าเบอร์หนึ่งหน่อยลูกค้า
สี มันจะติดงานสี fade
ใช่ติดงานสี fade อะไรอย่างเงี้ย
สี fade เยอะกว่าปกตินิดนึงแต่ว่าแบรนด์อะไรเงี้ยก็ได้ลุ้นเท่าเบอร์1เบอร์2เลยพี่
ใช่ใช่ ถูกต้องลูกค้านี่มาตัวแรกก็เป็นงานแบรนด์เลยลูกค้าค่ะของ Michael Kors นะคะนี่เลย นะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์เหมือนกันเนาะตัวนี้
อะไร
Envil
แต่
Envil เคยเห็นที่มันติดรถด่านเนี้ยเคยเห็นเอาไว้ติดรถ
แหมจะบอกว่าตัวเองแบบสายไปแต่งซิ่งนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็ซิ่งพอตัวนะจ๊ะ
ใช่ไหม
นี่แล้วก็งานปักอกอย่างนี้นี่สวย
อันนี้เบอร์สามอันนี้เบอร์สาม
NYD
American Eagle นะคะ
เบอร์3เบอร์ 3อันนี้ซูมให้เห็นสภาพใกล้ๆนะลูกค้างาน fade เก่าหรือว่าเปื้อนเลอะเลอะอะไรเงี้ยมันมีติดไป
ใหม่ American Eagle กับอเมริกันอีก่อย
ถ้า
โปโลค่ะโปโล
เบอร์ 3
มันจะมีแนวผ้ายืดแล้วก็ผ้าโปโลนะลูกค้า
ปักหมุดมาเรียบร้อยลูกค้าราคาสุดแบบว่าดีอ่ะ ราคาเลิศสุดดี45กิโล
ได้
2,300
ปัง
ต่อมาแล้วทอมมี
1,300 2,300
่
เฮ้ยทำมีปะเนี่ย
เฮ้ยคู่เลยทอมมี่ออก2 ตัวเลย
โอ้โห พับคอนิดนึงพับคอนิดนึง
ทอมมี่ออก2ตัวเลย
อุ้ยพี่เบนซ์ใส่ได้ปะเนี่ยตัวเนี้ย
ใครจะรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวได้เลยค่ะพี่มีลดให้อีก150 บาทลูกรีวิวอุ้ยสวย
ใช่แล้วลูกค้าจ่ายแค่
สายพี่เบน
2,150 บาทนะคะ
ไม่เห็นชมพี่เบนเลยว่าพี่เบนใส่เสื้อสวย
ทอมมี่ปกติ ไม่พี่เว้นเขาชอบใส่งานเฟด
เขาไม่ได้มา
The North Face เขา
เดืออะไรลุนเดอะเฟส
The North Face ค่ะ
ว้าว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 ว้า
เลิศ
7
ว
และพี่วรรณภากระจ่างสดรับลูกรีวิวจ้า
กระสอบ ได้เลยค่ะพี่
แคปเลยพี่
โอเนวี่แคปเลย
ทอมมี่สองตัวแล้วทอมมี่สองตัวน่ะสีแบบสียังสดจ๋าอยู่เลย
สีสด อันนี้ต้องไปคัดพวกงานหัวทำราคาแล้วก็งานเฟดก็ขายลดราคาลงมาได้นะคะลูกค้า
ขายตัว 40 50 80 100ได้สบายเลยตัวนี้
อ่ะอู้โปโลตัวที่สองค่ะลูกค้า โปโล งานโปโลงานโปโล
ถ้านี้จะว่างลูกใหม่อีก6ลูกค่ะพี่ ว่างลูกใหม่อีก6ลูกนะเบอร์3 2,300 บาท
ใช่แล้วค่ะ
พี่วรรณภาแคปรูปแล้วก็ทักส่งข้อความไปใน Facebook sabuyorder นี้เลยค่ะพี่
ใช่แล้วค่ะลูกค้า
ทักส่งข้อความได้เลยเดี๋ยวน้องแอดมินเขาจะส่งเลขที่บัญชีให้โอนนะคะแล้วก็แจ้งรายละเอียดค่าจะส่งให้นะคะคุณพี่จ๋าแต่ว่าพี่ได้ส่วนลด150 บาทนะเอาไปแทนค่าส่งได้เลย
ใช่แล้ว
นะคะ
ลูก45กิโลค่าส่งเริ่มต้น205บาทลูกค้านะคะค่าส่งถูกมากนะคะอ่ะ
205 บาทเหนืออีสาน250นะคะโอ้โห
โปโลอีกแล้ ว
แล้วไซส์มันดี
โชว์แบรนด์เลยจ้ะ
ตัวนี้ไซส์เขาดีงานอเมริกาเขาจะไซส์ใหญ่กว่างานญี่ปุ่นทั่วไปอยู่แล้วมันจะมีติดพวก XL อย่างเงี้ย ผสมมาในกระสอบอยู่แล้ว
แก๊ปฟูด
แก๊ปค่ะไล่ออก
อะไรนะ
บอกว่าแก๊ปฟูดครับ
แก๊ปฟูดไอรูนแก๊ปเหมือนกัน
ไอ้ลูก
นะคะ
American Eagle ค่ะ
American Eagle คู่เลยอะไรอ่ะทำไมเขามาทีละ2ตัวแก๊ป2ตัวทอมมี่2 ตัว
งานคู่
American Eagle 2ตัวใครดูรีวิวแล้วงานประมาณนี้โอเคเบอร์3เบอร์3ไม่ช้ำพี่น้องเช็คจากกางเกง cotton ชายยีนชายเบอร์3เนี่ยพี่ดูนะ เบอร์3ที่เปิดหลายๆตัวของป้ายหมีอ่ะงานยังโอเคทั้งหมดเลยอ่ะงานโอเคมากปกติลูกค้าจะกลัวงานเบอร์3นะคะแต่งานเบอร์3ก็คือแบบสวยนะคะมารับเองได้ค่ะพี่ก็จะได้ส่วนลด150 บาทหักจากราคาเต็มไปเลย
ใช่แล้วลูกค้า
นะคะ 150 บาทหักจากราคาค่าของไปเลย
เอาลุ้นคู่เลยลุ้น
ยี่โปโรข้างหลังก็โปโร
คู่เลย โปโล
รับโรเรนเหมือนกั
นี่
น
เป็นเสื้อโปโลที่มีแบรนด์โปโลนะคะลูกค้า
แม่นแล้วนะคะ
2,300 ว่าอีกแค่6กระสอบนะใครอยากเหมาหรือจะมาซื้อหน้าร้านมาได้เลยลูกค้าวันพรุ่งนี้นะคะลูกค้าจ๋านะ
ใช่
วันพรุ่งนี้มาได้เลยนะ
ใช่แล้วหรือว่าเบอร์3ด้วยเบอร์2ด้วยก็ได้เบอร์2เขาจะเป็นราคา 3,200 บาทลูกค้า นะคะเบอร์2 ผ้าเขาก็จะสดกว่านี้นะคะอีกหนึ่งขั้นก็จะเป็นราคา
โปโล
3,200
ใช่แล้วค่ะ
วันเสาร์ไปรับได้เลยไหมคะ
รับได้วันเสาร์เลยค่ะพี่นะคะโอนยอดเปิดบิลเอาไว้ได้เลยวันเสาร์ก็
มาเลยจ้า
ขับรถมาเองได้เลยเผื่อได้งานอย่างอื่นด้วยกลับไปนะคะมาหน้าร้านได้เลยนะเปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์ค่ะพี่หยุดวันอาทิตย์นะวันอาทิตย์มาไม่เจอกันนะพี่นะ
ใช่แล้วมีแต่แอดมินตอบแชทนะแต่ไม่มีคน้เปิดปล่อยของให้เด้อ
ใช่แล ว หน้าร้านจะปิดวันอาทิตย์ค่ะนะคะแต่ยังสอบถามข้อมูลสั่งซื้อได้
สีมันจะ fade ๆหน่อยเบอร์3เห็นไหมลูกค้า
อุ้ยโปโร
สีมันจะ fade ๆหน่อย
โปโรและโปโรมีเสียงสีพื้นมีทั้งลายทางค่ะพี่ประมาณกี่ตัวจ้ะน้องแนน
อันนี้นันตีให้สักประมาณ170 150ประมาณนี้150 170ประมาณนี้ละกันลูกค้าผ้ามันโปโลเนาะมันจะมีผ้าหนาอะไรเงี้ยไปด้วยนะคะลูกค้าค่ะ150 170ประมาณนี้อันนี้ของโอนเนวี่ค่ะไซส์
ค่ะ
L ซื้อไปใส่เองก็ได้นะลูกค้าที่แบบอยากได้งานโปโลราคาเบาๆเอาไปใส่ว้าย CK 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 ลูกค้านี่ค่ะ
CK
ซูมแบรนด์เล
เควินขายร้านอยู่ไหนลำลูกกาคลอง7ปทุมธานีค่ะพี่
ย ใช่แล้วจ้า
นะคะหรือถ้าจะมาหน้าร้านอันนี้ของแชฟ จะอยู่ที่ลำลูกกาคลอง7นะค้นหาใน Google Map เลย sabuyorder ขายส่งเสื้อผ้ามือสองค่ะตรงมาได้เลยค่ะจะมาเองก็ได้
อันนี้แนวแบบเท่ๆนะคะแนว
ราคาเท่าไหร่อะคะแอด
แมน
เท่ๆ
พลอย
อันนี้ราคาอยู่ที่ 2,300 ค่ะ
2,300 ค่ะ
รุ่นเนี้ยคือเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าที่ ไม่ได้เน้นว่าจะต้องขายงานทำราคามากมายงานพอไปได้ขายคนทำงานขายลงตลาดหรือแบบร้านพี่เน้นงานแบบ50ทั้งร้านเน้นพี่เน้นงานราคาประหยัดงานราคาถูกคุณพี่จับเบอร์3ได้หมดทุกตัวเลยนะ
ใช่แล้ว อันนี้ทอมมี่แอดพลอยสวยมาก
คะ โอ้ ยเป็นป้ายวินเทจ
เป็นทอมมี่วินเทจสวยมากเลยลูกค้าจ๋านี่
นะคะยอดโอนเท่าไหร่พี่จ๋า 2,300 ลบ150 บาทได้เลยนะหรือว่าเดี๋ยวรอแอดพิงสรุปยอดให้ได้เลยค่ะ
ใช่แล้วลูกค้า
นะรอแอดพิงสรุปยอดให้ก็ได้พี่ทาง inbox มาไว้ได้เลยนะคะแจ้งว่ารับลูกรีวิวไว้นะคะพี่วรรณภาเดี๋ยวให้น้องเดี๋ยวให้พิงสรุปยอดให้
ใช่แล้วจ้าลูกค้า
นะคะ ลด150 บาทสำหรับกระสอบรีวิวนะลูกค้านะกระสอบที่เปิดหน้าไลฟ์ทุกลูกเลยนะคะใครที่ CF ลูกที่เปิดหน้าไลฟ์ก็ได้ส่วนลดไปเลยค่ะลูกเล็ก
ใช่แล้
150 ลูกใหญ่80
ว
โลขึ้นไปก็300 บาทจุกๆไปเลย ซื้อ10ลูกลูกรีวิวนะเหมือนได้ลด
โอเนวี่
1,500 มาเองหน้าร้านก็ได้ นะคะ
โอเนวี่ค่ะ
โอเนวี่ไซส์ก็จะคละมาเลยค่ะพี่ S ถึง XL อาจจะมีใหญ่กว่า XL ขึ้นไปด้วยนะผสมไปแต่ว่าโปโลชายที่ยังไม่ได้เปิดรีวิวจะเป็นรุ่นเบอร์ 2 กับรุ่น
ใช่แล้ว แดงค่ะ
oversize ค่ะพี่ นะมีรุ่นเบอร์2แล้วก็มีรุ่น oversize ด้วยนะคะรุ่นเบอร์2สีก็จะสดขึ้นไปอีกหนึ่งขั้นอยู่ที่ 3,200 บาท รุ่น oversize จะอยู่ที่ 3,500 ค่ะพี่
ใช่แล้วจ้ะลูกค้าขา
นะคะ ไนกี
ไนกี้้
นะแบรนด์พวกแบบ งานที่ทำคอปกอ่ะลูกค้าออกทุกแบรนด์นั่นแหละนะคะหลักๆก็จะเป็นโปโล
โปโล
Ralph Lauren นะจะออกเยอะทอมมี่อะไรเงี้ยก็มีติดไป American Eagle นะหลักๆในงานอเมริกาที่จะเจอ ของฮอกค่ะนะคะ ประมาณกี่ตัวอีกรอบนึงก็จะอยู่อาจจะอยู่ประมาณเกือบ200ตัวบวกลบประมาณนี้นะคะลูกค้าขาไซส์เขาค่อนข้างแบบว่าออกติดใหญ่เยอะอยู่นะออกติดใหญ่เยอะอยู่ ใหญ่ในที่นี้คือประมาณไซส์ L อะค่ะพี่ไซส์ L จะเยอะไซส์ L XL เยอะดีนะซึ่งมันดีนะลูกค้าหาไซส์ใหญ่กันเยอะนะคะ
ใช่แล้วลูกค้าจ๋า
ซึ่งอย่างที่บอกว่าถ้าอยากได้งานไซส์ Asian ก็ต้องเป็นตัว 206A ซื้อคู่ก็ได้เพราะโกดังหนูขายหลายตัวค่ะพี่ญี่ปุ่นก็ขายเกาหลีก็ขายอเมริกา US อันนี้ป้ายหมีนะมาใหม่ ก็เอามาให้แล้วนะคะ
ใช่แล้วลูกค้านะคะจัดได้เลยจัดได้เลยหรือใครจะแบบรอดูรีวิวอยากเสียบกระสอบรีวิวหน้าไลฟ์ก็รอติดตามได้เลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวมีเปิดให้พรุ่งนี้ก็จะมีเปิดอีกนะ
แต่ อุ้ยน่ารัก ลายวินเทจ
นี่ ลายวินเทจน่ารักน่ารักเลย
ลายวินเทจวินเทจการ์ตูนสวยอันนี้เปิดโปโลชายเบอร์3ค่ะพี่นะคะเบอร์3ต่างกับเบอร์1เบอร์2ยังไงก็ในเรื่องของความสดความใหม่ของผ้าเบอร์3ก็อาจจะเป็นรุ่นที่มีติดตำหนิคอเหลืองเปื้อนเลอะหรือว่างานเป็นคราบเป็นเสียอะไรเงี้ยต้องซักซ่อมเยอะกว่าปกตินะคะแต่ก็ยังอยู่ในโหมดที่คัดงานหัวได้เหมือนกันก็ยังมีหัวออก
ใช่แล้วค่ะ
เนี่ยค่ะยังมีงานผ้าสดๆงานผ้าใหม่ออกเหมือนกันนะคะคุณพี่สาอุ้ย American Eagle แบรนด์ออกเหมือนกันทุกลูกพี่
แบรนด์ดีแบรนด์ดี
เบอร์1 เบอร์2เบอร์3ออกกันเหมือนกันทุกลูกลุ้นเหมือนกันแต่ว่าต่างกันที่สภาพผ้านั่นเองด้วยความรู้ว่าลูกค้ามือใหม่ด้วยนะคะ45กิโลประมาณเกือบ200ตัวนะคะ170 180ตัวประมาณนี้ มีเปิดตัวไหนต่อเนี่ยเรามีเปิดตัวไหนต่อ
เหลือชุดสูทนะคะชุดสูทกับกางเกงคอตตอนนะ
อุ้ย สูทตอนนี้ขายดีมากสู
ชุดสูทกับกางเกงคอตตอนลูกค้า
ทแบบสูทจริงจังอ่ะสูทออกงานสูททำงานตอนนี้ลูกค้ามีแต่คนมาถามนะคะเยอะมากเบอร์หนึ่งเปิดรีวิวแล้วค่ะ
แชปค่ะ หมดแล้วด้วยเบอร์1ลูกค้า
เปิดรีวิวไปเมื่อวานนี้ นะคะใครมาหน้าร้านมารถกระบะมาอะไรพี่เอาผ้าบงผ้าใบติดมาด้วยนะเป็นห่วงฝนฟ้าที่นี่ตกแรงรุนเหลือเกิน
โอเนวี
ครับผม
นี่ค่ะ แบรนด์ยังออกเรื่อยๆเลย
นะคะ สีพื้นลวดลายแอโร่ ไนกี้อาดิดาสแบรนด์อย่างเงี้ยโปโล ออกปกติเลยค่ะออกปกติเลยไซส์ก็จะเนี่ย 2XL XL L ขึ้นจะเยอะนะคะลูกค้าจะเยอะนะในงานอเมริกาแต่ถ้าใครชอบ oversize ล้วนๆเลยมาอกแบบอก40 50ขึ้นเงี้ยอก50กว่าขึ้นเงี้ยลองดูเป็นงาน oversize ได้แต่ว่ารุ่น oversize ยังไม่ได้เปิดรีวิวเนาะนะคะรอติดตามรีวิวก็ได้
รอติดตามนะคะ
แต่ว่ารุ่นเบอร์1อ่ะสวยเลยลูกค้าฉ่ำมาก
สวยฉ่ำ
อันนั้นนะสีสดแบบสดสดเลยแดงแดงเขียวเขียวเหลืองเหลือง ประมาณนั้น
โปโลค่ะอู้
อืม
โปโลออกรัวมากกระสอบนี้นะคะ นี่ ลูกรีวิวขายแล้วนะคะ ลูกค้าจะได้เป็นกระสอบใหม่นะ ถ้าลูกค้าสนใจก็คือแคปรหัสแล้วก็ทักแชทได้เลยค่ะลูกค้า
ค่ะ ใช่
แคปรหัสแล้วก็ทักแชทได้เลยนะคะ
พี่นก ชุดสูทรีวิวยังพี่ ใกล้แล้วเนี่ยจะเปิดเดี๋ยวจะเปิดต่อให้นะคะพี่นกก็ลูกค้าสูตรนะ ที่โกดังจะมีผ้าหลายอย่างเลยพี่นะคะแบ่งตามประเภทเลยเสื้อกางเกงเดทกระโปรงชายหญิงเด็กผู้ใหญ่
ใช่แล้วค่ะ
เออ นะคะแล้วก็แบ่งแยกย่อยไปแล้วแต่อีกว่าเป็นเสื้อแบบไหนเสื้อเชิ้ตเสื้อโปโลเสื้อยืดนะคะ
ลาคอสค่ะ
เย้ลาคอสอุ้ยลูกนี่เพิ่งเจอลาคอสตัวแรกแต่ว่าโปโลเยอะมากอเมริกันอีเกิลเยอะมาก
ลาคอส
นะคะ
ลาคอสนะคะ เฟสกอรี่ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยแบรนด์เมกาก็จะเป็นประมาณนี้ลูกค้านะคะถ้าจะชอบพวก
ครับ
Uniqlo ต้องไปเล่นพวกงานญี่ปุ่นนะคะลูกค้าค่ะ
ใช่
เนาะเมกามันก็จะได้ในส่วนของไซส์ในส่วนของแบรนด์นะคะลูกค้าค่ะแต่ถ้าอยากได้พวก
อืม
Uniqlo เยอะๆหน่อยก็แนะนำเล่นงานญี่ปุ่นได้เลยนะคะญี่ปุ่นก็จะมี
ใช่
KWE FJ MK แล้วก็ Ghost นะคะลูกค้าค่ะนะคะ 4 ป้ายนะคะตอนนี้ญี่ปุ่นของเราจะเยอะที่สุดเลยนะคะเพราะว่าลูกค้าแบบเล่นงานญี่ปุ่นเยอะมากๆเลยนะคะ
ใช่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 
เมกานี่ลูกค้าก็เริ่มติดแล้วนะ
พอยซีโร่
เมกาเพิ่งเอาเข้ามาลูกค้าก็เริ่มติดใจแล้วนะลูกค้า ไม่ต้องไปวิ่งไกลที่ไหนนี่มาซื้อที่คลอง7ลำลูกกาได้เลยค่ะลูกค้าค่ะนี่นะคะรุ่นนี้นะลูกค้าฝากไว้ด้วยรหัส134 ดอกจันดอกจันนะคะลูกค้า134 ดอกจันดอกจัน
ใช่แล้ว เบอร์ 3ดอกจันดอกจัน
เป็นคอปกชายเบอร์3นะคะรุ่นนี้นะ 2,300 บาทค่ะลูกค้า
เออ
2,300 บาทเน้นขายง่ายขายถูกขายไว62ตัวร้อยก็ได้นะคะ หรือคัดหัวฉ่ำๆเป็นแบรนด์พวกนี้ไปขายพวกตัวละ100ก็ได้ลูกค้าคัดส่ภาพได้นะคะเฟสกอรี่นะคะเนี่ยไซส์เขาก็จะโอเคเลยนะคะไซส์เขาก็จะโอเคเลยนะเดี๋ยวต่อไปเปิดงานชุดสูทนะคะลูกค้ารหัส235ลูกค้า
ใช ครับผม
235น้องเฟิร์สเดี๋ยว235เดี๋ยวเตรียมให้พี่เลย
งานป้ายหมี มีมาหลายตัวมากค่ะพี่ป้ายหมีมีมาหลายงานมากคอตตอนชายนะคะ ยีนชายนะคะเสื้อเชิ้ตเสื้อสก๊อตเสื้อยืดนะคะโปโล sport bra ชุดว่ายน้ำเดท
มา
จัมสูท